ยังไม่มือ ก็เล่นกันดีนะ
ดีดีดีเลยอ่ะเนี่ยมันเป็นแบบ บูอ่ะ
ตอนตอนตอน ชอบมากเลย
ไม่ sound check sound check มันเป็น rock and roll เว้ยมันเป็นบาร์ ตอนที่มันเล่นอ่ะ เพลงอ่ะนั่นแหละบูเลยที่แบบเขาเน้นแบบ
Test one two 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 one two one หนึ่งสองสามสี่ two two
ลองเอาอยู่แล้ว ใกล้ๆไหม
ตรงนั้นอ่ะ
นี่แหละเดี๋ยวไอ้เหี้ยมันขึ้นแล้วก็
เชื่อกูเป็นไงนะ ไก่โรสไก่
มีคนหนึ่ง
นะ
ไก่รถ กีตาร์ไม่ดีทั้งคู่เลย
นี่สองคนนี้
แล้วมันเข้าใจเข้าใจแบบแบ่ง part เลย
อ่าเหมือนเล่น
เออ
เดี๋ยวขออนุญาต check sound นะครับ
เล่นดีนะนิ่งไปหน่อย ใช่แบบโลกเดินข้างหน้าเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพวกเราวง Cappuccino นะครับ โอ บี บี หนึ่งสามเจ็ด ครับสำหรับในรอบออดิชั่นรอบที่แล้วนะครับเราใช้เพลงเร็วในการออดิชั่นไปนะครับ สำหรับรอบนี้นะครับจะขอนำเสนอในบทเพลงช้าๆนะครับบทเพลงที่มีชื่อว่า
นี่มันแม่งไม่ได้สุด
ก้อนน้ำแข็งครับขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ลืมบอก โอ บี บี เปล่า
ตรงนี้มันมีป้ายบังตรงตรงเนี้ยแหละ
เจ๋งว่ะ
สี่นาทีกว่า ซาวดีนะ
แม่งมืออาชีพหมดแล้ว มันมืออาชีพกันหมดแล้วอ่ะ
มันเล่นเก่งนะเว้ยนี่แม่งใช้ได้ไอ้นิกที่ออกงานประจำ
คนไหน
ไอ้มือกลองอ่ะ เล่นบ่อยมากมือเบสก็เล่น เล่นกับกี้ด้วย ปีสี่แล้ว
มันทำเพลงเก่งนะ มันทำเก่งกันมากเลยเว้ย
ไอ้มันก็เล่นบ่อย
เธอจะรู้บ้างไหมว่าที่ฉันทำ ที่เป็นอยู่ทุกวันไม่ง่ายเลย ใครไม่เคยมาเป็นอย่างฉันก็คงไม่เข้าใจถึงการที่ฉันยอมเจ็บเรื่อยไป จะไม่เคย จะยอมใคร แต่เป็นเธอ ที่ยอมให้เธอ เจ็บเสมอ
หลอดเป็นนักเพลงนะคนนี้นะ
ที่เธอทำร้ายหัวใจ
กีตาร์เล็ก
ทำอะไรเธอแค่ไหนเธอถึงพอใจ ถามเธอได้สักคำตอบฉัน ที ทำอะไรก็ดูไม่ดีไม่มีที่พอใจ ฉันกลัวทำเช่นไรไม่รู้เลย อยากจะรู้ อีกนานไหม ก่อนหนึ่งแห่งที่ไหนหัวใจของเธอ จะละลาย ยืนไม่ไหว จะขาดใจ รู้ไหมเธอ ให้เธอหมดทั้งใจ หมดทั้งกายก็ให้ไป หมดทั้งชีวิตก็ให้เธอ แต่การที่รักเธอหมดทั้งใจ หมดทั้งกายของฉันมันไม่พอ ใช่ไหม ให้เธอหมดทั้งใจหมดทั้ง กายหมดจนไม่เหลือก็ยัง และมันพอใจ เมื่อทุกอย่างมองไม่เห็น ทาง เธอจะรู้อะไร เมื่อเธอมองไม่เห็นฉันเลย ไม่เคยจะสำคัญมองข้ามกัน หรือว่าถึงเวลาที่ฉันควรตัดใจไปเสียที ได้เพียงแต่คิดทำไม่ได้ เลย แลกได้ไหม ยิ่งเธอร้ายก็ยิ่งทำให้รักให้เราให้เธอ อยู่อย่างนี้ คือฉันไหน ยิ่งเจ็บใจ ยิ่งรักเธอ ให้เธอหมดทั้งใจ หมดทั้งกายก็ให้ไป หมดทั้งชีวิตก็ให้เธอ และการที่รักเธอหมดทั้งใจ หมดทั้งกายของฉันมันไม่พอ ใช่ไหม ให้เธอหมดทั้งใจหมดทั้ง กาย หมดจนไม่เหลือก็ยังน้อยไป มันท้อใจ เมื่อทุกอย่างมองไม่เห็น ทาง และคงไม่มี วันที่เธอ พอใจฉัน ครับ
สวัสดีครับ เพลงช้ามากเลยเวลาเลย ใส่ช้าไป ก็ เอ่อ คงส่วนตัวนะครับ คือ คงเป็นเรื่อง sound ถ้าจะพัฒนาก็คือนักร้อง feel ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ sound กีตาร์ หรือ sound เบสอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเชื่อว่ามันดีได้มากกว่านี้เข้ากับเพลงได้มากกว่านี้ครับ ลองดูแล้วกันนะครับขอให้โชคดีครับ
ครับเอ่อผมเห็นด้วยกับเอ่อครูเอ็กซ์นะครับผมรู้สึกว่าเพลงช้าเนี่ย ถ้ามันเล่นถึงเนี่ยมันเล่นแล้วมันมันมันโดนเนี่ยมันจะต้องหวานกว่านี้มันจะต้องเข้า มันมันมันจะต้องจริงใจกว่านี้นิดนึงอะเพราะว่า ถ้าเป็น Cappuccino แก้วเนี่ยผม expect ว่ามันจะเป็น Cappuccino ที่ออกออกหวานนิดนึงแต่เผอิญเนี่ยมันมันละมุนลิ้นแล้วที่นมแล้วล่ะแต่มันอ่อนเข้มของกาแฟ ขาดหวานไปนิดนึงนะครับนะครับ ไม่งั้นเนี่ยจะเป็นแก้วที่ Cappuccino แก้วที่ perfect มากๆกว่านี้นะครับ ขอโชคดีครับ
เอ่อนิดนึงแล้วกันนะครับ คืออยากให้กำลังใจ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนที่อยากเล่นเพลงนี้แนวนี้ในวง มีไหมใครนักร้อง ใช่ไหมครับ เอ่อส่วนตัวนักร้องเพลงนี้ร้องยากนะ คือจะร้องให้ได้ feel แบบ shuffle แบบจริงๆเนี่ย มันมันยังต้องอีกเยอะเลยอ่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ร้องผิดหรือร้องอะไรเลยนะ คือเราร้องได้ดีเลย แต่เพียงแต่ว่าเพลงจังหวะพวกนี้มันเป็นอารมณ์ล้วนๆ ถ้าคุณไปฟังคุณบีร้อง ลองไปฟังใหม่ แล้วดนตรีลองไปฟังใหม่ ขาดครูว่าขาดเรื่อง dynamic หนักเบาแค่นั้นเอง ถ้าจะถ้ารักจะเล่นแนวนี้แล้วนะ ฟังเยอะๆนะครับ แล้วมันจะได้อารมณ์แล้วมันจะเล่นนี้คือพวกเราก็เล่นกันไม่มีไม่มีเรื่องจะคอมเมนต์หรอกครับ แต่ว่า ด้วยด้วยด้วยบทเพลงตัวเนี้ยมันมันต้องอารมณ์อ่ะล้วนๆเลยนะครับ ยังไงก็ให้กำลังใจนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ขอบคุณมากครับ